Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับพวกผมก็คือกลุ่ม อิคลาสแห่งหัวใจครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นอีกชื่อหนึ่งเสร็จทีนี้พอดีว่าไปได้โจทย์ที่เกี่ยวกับหัวใจในรูปแบบของอิสลามก็เลยเปลี่ยนเลยผมบอกว่าความรักนี้เป็นพลัง ที่เป็นพลังงานที่สูงที่สุดทำให้อีกคนหนึ่งอ่ะเปลี่ยนไปเลยจากอีกชื่อหนึ่งเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับ แล้วก็สโลแกน
จุดเริ่มต้นของหัวใจ จุดเริ่มต้นของอิคลาสคือหัวใจ
ความรักคืออะไรวันนี้เราจะได้มารู้จักความรักกับอิสลามนะครับก่อนอื่นผมจะบอกว่าความรักคือ สิ่งที่สวยงามมันเป็นสิ่งเล็กๆหรือว่า ใหญ่ก็ได้แต่สิ่งนั้นทำให้ทุกคน จะต้องลิ้มรสพอลิ้มรสแล้วเราก็จะมีความสุขกับมันนะครับ อิสลามคืออะไรอิสลามก็คือเป็นปัญญาชน ที่อยู่ในรูปแบบของอิสลามรับรู้ แล้วก็ หมายความว่าศึกษาอิสลามนะครับ ดังนั้นเราจะเอาทั้งสองอย่างนี้มาบวกกันเกิดเป็นความรักในรูปแบบของอิสลามนะครับ เชิญติดตามและรับชมได้เลยครับ
สวัสดีเลยจ้า
อ้าวเฟิร์นเธอเป็นทอมแล้วเหรอ
อยู่ตรงไหนสวยวะเนี่ย
สวยดี
นี่แกกำลังฟังอะไรอยู่อ่ะ
เรากำลังฟังอานาซิดอยู่
มันเป็นยังไงอ่ะ
เป็นบทเพลงทางศาสนาอิสลาม
แต่เราชอบเอะอะก็โป๊ะของใบเตย
มาชาอัลลอฮ์ เราไม่ฟังเพลงพวกนั้นหรอก
เธอได้ดูข่าวใน Facebook บ้างไหมอ่ะที่ปัตตานีได้ข่าวว่ามีการวางระเบิดอ่ะทำไมเขาถึงวางระเบิดอ่ะ
เขาขี้เกียจถือมั้ง
แล้วเธอรู้จักทีม แล้วถ้าเธอเล่นแบบนี้ฉันก็จะถามต่อเธอแหละ
อ่าฮะ
เราจะถามด้วยว่าเธอรู้จักทีมแมนยูที่มีฉายาว่าปีศาจผีแดงหรือกับเชลซีก็
อืมอืม
ที่มีฉายาว่าสิงห์บลูเธอรู้จักไหม
เออรู้จักอยู่ อืม
อ๋อเราจะถามว่า ทำไมสองทีมนี้ถึงอยู่โรงแรมเดียวกันไม่ได้อะ
อ่า แล้วก็รู้อ่ะ
ก็เพราะถ้าอยู่โรงแรมเดียวกันจะกลายเป็นโรงแรมผีสิงอ่ะ
เฮ้ยบัง สบายดีวะ สบายดี เฮ้ยวันนั้นเห็นว่าชอบผู้หญิงคนหนึ่งนี่หว่า
รู้เหรอ เป๊ะเลย
สวยจริงวะเอาเลย
เอาเลยเหรอ เอาเลยแต่เขาอยู่ใช่ไหม
ใช่อยู่แล้วไม่คนสวย
โอเคจัดไป อัสสลามุอะลัยกุม
ตาราง
คือ คุณดูดีมากเลยครับมีแฟนยังครับ
ยังค่ะ
จีบเลยจีบเลย
ตั้งแต่ผมรู้จักคุณ คุณคือคนที่ใช่เลยครับ ผมเห็นหน้าคุณทีไรผมรู้สึกดีตลอดเลย ผมชอบคุณตรงที่นิสัยคุณใบหน้าคุณและการแต่งกาย จะผิดไหมถ้าเราสองคนตกลงเป็นแฟนกันครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ที่เธอชอบฉัน แต่เราเป็นมุสลิม
เยอะแยะไปหัวคนเยี่ยว
นี่เป็นเพียงแค่สถานการณ์แรกนะครับแล้วก็จะมีอีกสถานการณ์หนึ่ง เชิญติดตามได้เลยครับ
เออได้ข่าวว่ามีคนแอบได้ข่าวว่าเธอมีแฟนยังอ่ะ เขาที่ว่ามีคนแอบปลื้มเธออ่ะ
ไม่เหนียวครับ ทำไปแล้วที่มีเขานั้นที่ชอบผมครับแต่ผมไม่สามารถที่จะเป็นแฟนคุณได้ครับ เออแต่ผมไม่สามารถที่จะเป็นแฟนเขาได้ครับ เพราะอิสลามไม่เกี่ยวกับแฟนครับ อิสลามนะถ้า เขาคนนั้นชอบผมจริงๆเขา ดูอาให้ผมแล้วผมดูอาให้เขา แล้วถ้าหากว่าประสงค์สักวันหนึ่งผมจะได้เจอเขาในงานแต่งงานครับ
และแล้วอีก2 ปีต่อมาทั้งสองก็ได้ครองคู่กัน
นี่นะครับคือดุอาที่คนให้แก่ไอซาและก็ไอซาให้แก่คน Aku tak akan berhenti hati yang menyayangimu hingga matahari tak terbit lagi, bahkan bila aku mati ku kan berdoa pada Ilahi untuk satukan kami di syurga nanti.
โอเคนะครับสำหรับความรักในแบบอิสลาม คือผมขอสรุปเลยก็แล้วกันก็คือว่า มนุษย์เราทุกคนน่ะสามารถที่จะมีความรักได้แต่อยู่ที่ว่าเราจะจัดการความรักนั้นยังไงจะจัดการกับความรักนั้นยังไง หมายความว่าถ้าพูดถึงเรากับกาเฟสเราก็ต่างกันอยู่แล้วถูกไหมดังนั้นเราเป็น อย่างที่เราได้ฟังบรรยายวันนี้อาจารย์เกก็ได้บอกแล้วว่าเราเป็น ศาสนาที่ดีเลิศถูกไหมดังนั้นเราก็ต้องประเสริฐกว่าคนอื่นแค่ความรักแค่นี้ทุกคนก็คงที่จะจัดการได้อย่างเช่นอย่างผู้ชายคนนี้แกได้บอกไว้ว่าเขาไม่สามารถที่จะรักผู้หญิงคนนี้ได้เพราะว่า ในรูปแบบอิสลามไม่มีคำว่าแฟนแต่อินชาอัลลอฮ์เขาทั้งสองคนจะอยู่ในรูปแบบของการให้ดูอาซึ่งกันและกันสักวันหนึ่งถ้าเป็นตักดีรของอัลลอฮ์ตะอาลาเราสองคนจะได้แต่งงานกันอินชาอัลลอฮ์
สุดท้ายครับ
ปิดท้ายนะครับมีกรเล็กๆน้อยๆก็คือว่าจงอย่าเสียดายกับความรักถ้าความรักนั้นไม่ได้เกิดในรูปแบบของอิสลามวัสสลาม